ขายของออนไลน์เหรอมันหลอกใครจะมาจริงใจ นะขายของออนไลน์ใครจะมาจริงใจถ้าเราไม่ได้เดินไปหยิบซื้อหน้าร้านเองคิดเหรอว่าเราจะได้ของดีๆทำไปก็ไม่มีคนซื้อ นะค่าน้ำ ค่าไฟเป็นไงขึ้นไหม นะค่าน้ำมันขึ้นไหม ค่าอาหารขึ้นไหมค่าไข่ขึ้นไหมข้าวขึ้นไหมเหล้าขึ้นไหมบุหรี่ขึ้นไหมนะแล้วค่าแรงขึ้นหรือเปล่าสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ คลิปนี้นะจะมาขอระบายหน่อยนะเพื่อนๆจะบอกว่าผมเนี่ยได้ทำการสั่งต้นไม้มานะจากที่แห่งหนึ่งแล้วกันนะมันเป็นต้นไม้ป่านะก็ค่อนข้างมีน้อยหรือถ้ามีมันก็ค่อนข้างราคาสูงถ้าเราเนี่ยไปซื้อตามร้านต้นไม้เนาะแต่ถ้าเราสั่งแบบนี้มามันก็จะถูกลงทีเนี้ยจะบอกว่าพ่อพ่อแม่แม่นะครับพี่ป้าน้าอาน้องทุกท่านนะครับที่หาต้นไม้ป่าขายนะครับจะบอกว่าเวลาเราส่งเนี่ย เราควรจะนะครับหนึ่งแช่น้ำที่รากแล้วก็พอหมาดๆนะแล้วก็ใช้ขุยมะพร้าวก็ได้ถ้ามีนะหรือทิชชู่นะทิชชู่แผ่นไม่กี่ ไม่เท่าไหร่ห่อหนึ่ง20 บาทมีเป็น 200-300 แผ่นเนาะก็เอามาโปะโปะโปะแล้วก็เอาสเปรย์น้ำให้มันพอชื้นๆนะครับหรือไม่อยากใช้ทิชชู่มีหนังสือพิมพ์เก่าหนังสืออะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเอามาห่อห่อห่อแล้วก็สเปรย์น้ำนะแล้วก็ เอาถุงอะครอบใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะแล้วก็มัด แบบนี้มันจะทำให้ต้นไม้อะคือหนึ่งรากมันไม่แห้งแบบนี้ครับอันนี้คือรากมันแห้งนะเพื่อนๆ พอรากมันไม่แห้งปุ๊บเวลาเรามาชำต่อเนี่ยโอกาสที่ต้นไม้มันจะรอดมันมีสูงแต่ถ้าสมมุติว่าใส่กล่องมาเลยเนี่ยคือหนึ่งเลยผมไม่ใช่เจอเฉพาะเคสนี้นะเอาจริงๆอ่ะปีที่แล้วที่ผม หยุดสั่งต้นไม้ไปเป็นปีอ่ะ เหตุผลเนี้ยก็คือแบบเนี้ย เวลาเขาส่งมาคือบางคนนะใส่กล่องไม้ผมแบบเนี้ยใส่มาไม่มีอะไรเลยถุงก็ไม่มีทิชชู่อะไรก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือหนึ่ง มันทำให้ต้นไม้เสียหายแล้วมันก็ตายไปเยอะมากนะฮะบางคนน่ะอย่างเงี้ยสั่งมารวมส่งก็200กว่าบาทบางคนอาจจะมองว่าไม่เยอะใช่ไหมแต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยเงินน่ะมันก็เยอะนะไม่ว่าจะกี่บาทอ่ะมันก็สำคัญนะครับเพราะว่าเงินแต่ละบาทมันแต่ละคนเนี่ยความสำคัญมันไม่เท่ากันถูกป่ะอย่างผมเนี่ยผมมองว่ามันสำคัญเพราะหนึ่งเลยผมจะต้องเสียเงินสองผมจะต้องเสียเวลามานั่งทำแบบนี้สามผมจะต้องเสียพวกยาฆ่าเชื้อยากันเชื้อรา แล้วก็สี่เสียทั้งเวลาที่จะต้องมานั่งทำแบบนี้คือโอ้โหแล้วถ้าทำไปแล้วมันตายเนี่ย หมดเลยนะใครๆก็ อยากได้ต้นไม้ที่มันมีชีวิตเวลาเราปลูกนะมันก็จะได้สดชื่นสบายหูสบายตาของเรานะสำหรับคนปลูกต้นไม้ก็อยากจะระบายนิดนึงอ่ะ จะบอกว่าเมื่อกี้ระบายไปยาวมากเลยนะเดี๋ยวมาปลูกต้นไม้กันก่อนดีกว่าแล้วใครอยากฟังต่อนะครับก็คือดูการปลูกต้นไม้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปฟังผมระบายต่อแล้วก็ใครมีความในใจอะไรอยากระบายเหมือนผมนะสำหรับคนที่ซื้อต้นไม้ออนไลน์นะแล้วอยากฝากถึงพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆนะครับที่ หาของมาขายหาของป่ามาขายปลูกขายของพื้นบ้านของอะไรก็แล้วแต่ที่ทำขายของที่ปลูกเองตามสวนของที่ขยายพันธุ์เองแล้วขายออนไลน์ส่งมาก็ นะพยายามทำให้ดีๆนะครับเราก็ จะได้มีลูกค้าซื้อซ้ำนะครับแล้วก็อยากซื้อกับเราอีกนะอันนี้คือความในใจสำหรับคนที่ซื้อของออนไลน์บ่อยนะแบบผมนะครับมาปลูกต้นไม้กันดีกว่านะครับต้นนี้นะครับต้นนี้คือเฟิร์น หัสดีป่ะจำไม่ผิด <laughs> จากภาคใต้เฟิร์นหัสดีนะ น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดนะก็ได้มาตอนเที่ยงแล้วก็เอาแช่น้ำยาเร่งรากน้ำยากันเชื้อราไปนะครับแล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ก็คือ อะไรนะ จามาคารูอันนี้ก็ได้มา3วันแล้วอันนี้แตกต่างกันเลยนะ3วัน2อันเนี้ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับระหว่างรากของจามาคารูเนี่ยระยะเวลาส่งมา อันเนี้ยก็จะใช้ประมาณ3วันมั้งอันนี้ก็3วันเหมือนกันนะแต่จามาคารูเนี่ยคือรากเขามีดินโปะมาให้ด้วยครับก็คือตัวเนี้ยเขาจะรากขาวสวยส่วนไอ้ตัวเฟิร์นตัวเนี้ยคือรากดำแห้งเลยได้เห็นตอนแรกก็คือตกใจว่าเฮ้ยโหไอ้ขนาดนี้เหรอแล้วกล่องมาก็กล่องเล็กๆเองตอนแรกผมคิดว่าต้นมันจะยาวกว่านี้ด้วยมาดูวัสดุปลูกกันก่อนนะครับเพื่อนๆผมจะใช้ดินหมักใบก้ามปูนะครับ2ส่วนจะบอกว่าดิน ถุงนี้ค่อนข้างโอเคและดีมากๆเลยแล้วก็จะใช้หินภูเขาไฟเอาไปล้างน้ำก่อนนะครับเป็นแบบเล็กสุดเลยนะครับที่มีเหลืออยู่1ส่วนนะครับแล้วก็มีมะพร้าวสับนะครับ ไม่ถึงครึ่งส่วนดีนะครับเพราะว่าพวกนี้มันไม่ต้องการความชื้นมากนะครับ ในส่วนของจามาคารูนะส่วนในส่วนของเฟิร์นเนี่ยก็เดี๋ยวจะเพิ่มมะพร้าวสับที่กระถางอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีโฟมนะครับโฟมเนี่ยผมเป็นโฟมแกะเพื่อเอามาให้มันไม่ให้กระถางมันแน่นเกินไปนะครับแล้วก็มีปุ๋ยละลายช้านะครับ1กำมือก็กะกะเอานะครับเพราะว่าใส่เยอะใส่น้อยก็ไม่มีผลเท่าไหร่เพราะมันเป็นแบบละลายช้าเดี๋ยวมาดูวัสดุรองกระถางนะครับ2กระถางนะก็มันจะมีแบบโฟมนะครับนี่มันจะมีแบบโฟมกับโฟมแล้วมีมะพร้าวสับรองพื้นแบบโฟมเนี่ยอย่างเดียวเพียวๆเลยเนี่ยผมจะปลูกจามาคารูเนาะเพราะว่าเขาเป็นพืชเหมือนพืชทะเลทรายมันก็ไม่ต้องการความชื้นอะไรมากส่วน ตัวเฟิร์นหัสดีเนี่ยผมก็จะลองด้วยมะพร้าวสับเพื่อเก็บความชื้น เดี๋ยวเราจะมาปลูกจามาคารูกันก่อนเลยนะเพื่อนๆ การปลูกต้นไม้ที่ล้างรากมานะครับแล้วก็ตัดสดมาแบบนี้จะบอกว่า อย่าใช้กระถางใหญ่มากเกินไปนะเพื่อนๆเราจะใช้กระถางที่มันพอเหมาะกับต้นแล้วก็ค่อยย้ายไปอีกทีหนึ่งไม่งั้นความชื้นมันจะสูงพอความชื้นสูงปุ๊บมันจะเกิดการเน่าได้นะครับ ผมก็จะลองแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะนี่นะผมจะลองแบบนี้นะคงไม่ต้องปรับกล้องแล้วเนาะมันมืดแล้วว่าแสงแทบจะหมดแล้วนะเพื่อนๆ เพิ่งกลับมาก็ต้องมาเร่งเล็บทำนู่นทำนี่หมูทำหลายอย่างมากเลยวันนี้ แทบไม่ทันเลย อ่ะจัดรากสักนิดนึงจามาคารูเนี่ยเขามันอึดถึกทนผมคิดว่าเขาน่าจะไม่มีปัญหาอะไร มา แล้วก็ใส่ไปเลยรอบที่แล้วผมปลูกไปอ่ะผมว่าทำไมเหลี่ยมมันไม่เหมือนกันอันนั้นใช่จามาคารูจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นตะบองเพชรแต่ผมขึ้นภาพให้ดูนะผมก็ไม่รู้ว่าแต่เท่าที่ดูแล้วเหมือนมันไม่เหมือนจามาคารูเลย <laughs> โฟมเนี่ยก็เพื่อนบางคนเขาอาจจะไม่ชอบใช้นะแต่ผมก็คือจะชอบใช้ครับมันช่วยได้ครับเพื่อนๆมันช่วยได้แล้วก็ มันประหยัดต้นทุนแล้วมันก็เบาด้วยมันเบากระถางด้วยนะครับ แล้วก็มันสามารถเอาไปรีไซเคิลได้ มันไปรีไซเคิลได้เพื่อนๆ วิธีการรีไซเคิลนะจะบอกว่าทำยังไงมันก็จะมีตะกร้าอย่างตะกร้าดำๆเนี้ยมันจะมีตะกร้ารูนะเพื่อนๆผมก็เทใส่ตะกร้าแล้วก็น้ำล้าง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 แล้วก็ นำไป เขาเรียกว่า ล้างกับพวกน้ำยาล้างจานหรือว่าผงซักฟอกที่เราซักผ้านะแล้วก็เอาไปตากแดดอีกรอบหนึ่งแล้วก็นำกลับมาใช้ ก็ใช้วนอยู่อย่างนี้แหละครับจะให้ซื้อทุกอย่างเลยครับอยู่ในเมืองมันไม่ไหวนะอะไรก็แพงปลูกต้นไม้ปลูกของกินนะบางทีมันก็มันใช้เงินเยอะ <laughs> มันใช้เงินเยอะถ้าไม่รักจริงนะก็ไม่ทำ นี่ เสร็จแล้วมันสวยนะ ตอนแรกไม่เคยคิดจะปลูกเลยนะ พอไปเห็นคลิป หลานส่งมาให้ มันก็ ค่อนข้างดีเลยจะบอกว่ามันค่อนข้างสวยดอกก็สวยแล้วก็ไปเห็นคลิปจามาคารูอีก ที่ สวนอะไรนะอะไรยังขำหรืออะไรสักอย่างนะเห็นเขามีลูกแล้วก็มีต้นแบบสูงๆสวยๆนะ คือไอเดียแบบถ้าใครอยากทำรั้วบ้านอยู่ต่างจังหวัดนะปลูกจามาคารูผมว่าโอเคเลยอะ โอ้ตอนแรกว่าจะผสมดินเพิ่มวันนี้คงไม่ต้องแล้วล่ะ ดินอันนี้รู้สึกมันจะเป็นคล้ายๆแบบดินเหนียวอะ มาอันนี้จะปลูก หัสดีนะเพื่อนๆ ใส่ไปเหมือนเดิม การปลูกผมวัสดุ ที่ผม นำเสนอให้เพื่อนๆดูในแต่ละคลิปนะจริงๆมันจะไม่ค่อยต่างกันมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้นไม้ส่วนใหญ่เลยคือเขาต้องการความชื้นถูกไหมครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าความชื้นเนี่ยมันจะมากมันจะน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองนะก็ลดสัดส่วนไปส่วนดินยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะในบางพื้นที่บางอย่างต้นไม้บางอย่างเช่นตระกูลพวกฟิโลอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมะพร้าวสับเยอะหน่อยแต่เนี้ยส่วนใหญ่ที่ผม ถ่ายให้เพื่อนๆดูคือเราปลูกมันจะใช้ดินซะส่วนใหญ่ ก็จะเป็นแบบนี้ คือจะบอกว่า2ตัวเนี้ยผมแช่น้ำยาล้างรากไว้แล้วใช่ไหมแล้วก็เอามาเปรียบเทียบรากให้ดูทั้ง2ตัวเนี้ยคือรากเขาอะโอ้โหมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ รากที่ได้มานะระหว่างจามาคารูนะครับทั้งที่ระยะเวลาเนี่ยมัน3วันเหมือนกันนะเพื่อนๆนะจามาคารูเนี่ย เขาไม่ได้ส่งเขาเอามาให้เขาขุดแล้วเขาเอามาให้แต่ผมมาวางทิ้งไว้ แล้วก็ลืมไปเลย วางทิ้งไว้แล้วก็ลืม เลยว่า เรามีจามาคารูอยู่ จนไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็ไปเห็นอ้าวนี่ถุงอะไร แล้วก็โอ้โหโปเช่เลยจามาคารู โอเคมันก็ง่ายๆแค่นี้เองนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต้นนี้ผมจะบอกว่าตอนผมสั่งอ่ะผมบอกเขาว่า ผมเห็นรูปอ่ะ แล้วเห็นในรูปอ่ะจริงๆอ่ะรากมันก็แห้งดำๆนะผมก็ ไม่แน่ใจว่าถ้าส่งกว่าจะถึงเราเนี่ยเฮ้ยมัน จะตายไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยคุยกับเขาว่าเดี๋ยวขอลองต้นนึงก่อนแต่แรกอยากซื้อต้นใหญ่ต้นแบบต้นสูงๆเพราะเห็นทรงมันสวยไงแล้วผม ไปหารูปมาให้ดูไม่รู้ว่าจะเจอรูปหรือเปล่าคือมันเป็นเฟิร์นที่ ตั้งขึ้นไปแล้วก็ต้นใหญ่ใช่ไหมคือถ้าเอามาปลูกอ่ะผมกะจะปลูกข้างหลังตรงนี้3ต้น แล้วอยากได้แบบต้นสูงแล้วใบมันปกมาเป็นร่มลำไรแล้วตรงนี้ผมก็จะแบบ ปลูกพวกพริกขี้หนูสวนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องใช้ร่มลำไรไงถ้าพริกขี้หนูสวนโดนแดดจัดมันไม่สวยคือ เขาเรียกว่าใบมันจะหงิกใบมันจะหงิกมันไม่สวย นะฮะถ้ามันอยู่ใต้ร่มไม้แต่ว่าเป็นร่มลำไรมันจะสวยแล้วก็ดก ประมาณนั้นแหละเหตุผลผมนะ ก็บอกว่าอยากได้3ต้นเอามาลองก่อนโอ้โหพอเห็นสภาพ ไม่กล้าเลย <laughs> ถ้าพี่เขาดูคลิปผมหรือว่าอะไรนะผมขอโทษนะผมไม่ได้ตำหนินะเพียงแต่ว่า ถ้าส่งอะครับอย่างที่บอกอะพวกต้นไม้ที่ตัดสดมาขุดมาอะไรอย่างเงี้ยควรจะ ถ้าไม่ใส่ดินมาก็ใส่มะพร้าวสับใส่ขุยมะพร้าวใช้ทิชชู่ห่อใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อแล้วก็สเปรย์น้ำเข้าไปนะฮะแล้วก็ เอาถุงมัดแล้วก็มัดไม่ให้อากาศเข้ามันจะช่วยได้เยอะครับ อัตราการรอดมันก็จะสูงนะเพื่อนๆเนาะ ใครๆอ่ะก็อยาก ปลูกต้นไม้แล้ว ไม่อยากให้ต้นไม้มันตาย ถูกไหม ใครจะอยากให้ต้นไม้เราตายอ่ะเราปลูกต้นไม้อ่ะ ปลูกต้นไม้ใครๆก็ปลูกได้ผมก็มาทำคลิปไปแบบ บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยก็ปลูกแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำคลิปอะไรเยอะแยะคือจริงๆแล้วอ่ะอย่างที่เคยพูดไปแรกๆถ้าใครตามผมมาเนาะเพราะว่า มันจะเป็นเหมือน story อะครับ ผมก็ บางทีก็อยากเก็บไว้ให้ลูกให้หลานแล้วก็ตัวเองเวลานานๆไปเงี้ยคลิปผมบางทีผมก็ไปเปิดดูเองนะเพราะหนึ่งแล้วผมเป็นคนขี้ลืมครับผมก็เคยบอกกับเพื่อนๆ ตั้งแต่ทำคลิปมาต้นๆอ่ะจริงๆผมไม่ได้ใช่คนเก่งอะไรนะครับเพียงแต่บางอย่างอ่ะผมต้อง ทำซ้ำทำบ่อยๆทำเรื่อยๆมันถึงจะจำได้ไม่งั้นก็ลืมครับไอ้นี่ก็เหมือนกันบางอย่างผมจำอะไรเมื่อผมทำต้นอะไรผมจำไม่ได้ผมก็ไปเปิดคลิปเก่าผมนี่แหละเปิดดูนะครับถ้าอันไหนที่เราไม่แน่ใจหรือมีปัญหาใหม่ๆก็ไปดูคลิปของคนอื่นบางคนเขาก็จะดูถูกอาจารย์ YouTube นะแต่ผมบางอย่างนะผมก็ได้รู้จักเทคนิคดีๆการสอนดีๆความลับดีๆอะไรอย่างเงี้ยจาก YouTube ก็ค่อนข้างเยอะ นะใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการปลูกต้นไม้ในวันนี้2ต้นนะจะบอกว่าไปเอาไฟมาเปิดโอ้ไม่ไหวมืดแล้วนะ สำหรับจามาคารูนะ ที่ผมใส่โฟมแล้วก็หินภูเขาไฟก็คืออยากให้เขาระบายน้ำได้ค่อนข้างดีไม่ชื้นมากนะครับในส่วนของเจ้าเฟิร์นหัสดีเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่โฟมหรือหินภูเขาไฟก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่ที่ผมทำแบบนี้ต้องบอกว่าเนื่องจากผมผสมทีเดียวผมขี้เกียจแล้วก็ไม่มีเวลาด้วยผมก็ทำทีเดียวไปเลยแล้วก็เอาเตรียมดินถุงอันเนี้ยคือกะจะมาผสมเพิ่มคิดว่า โฟมกับ หินภูเขาไฟเนี่ยมันจะเยอะเกินไปแต่ไปไปมาๆปุ๊บโอเคมันใช้ได้นะแล้วก็ปริมาณมันค่อนข้างจะโอเคไม่ต่างกันมากนักก็เลยเดี๋ยวปลูกอย่างนี้ไปเลยเพราะว่าตัวเฟิร์นเนี่ยเขาเป็นชอบความชื้นมันเป็นไม้ป่าต้นไม้ต้นนี้คือเขาอยู่ในป่าอยู่ใกล้พวกทานน้ำไหลอะไรประมาณนี้อ่ะก็ลองดูป่าร้อนชื้นนะทางใต้สำหรับต้นนี้อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆและหลายท่านนะครับส่วนผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ คลิปนี้ขอระบายความในใจหน่อยนะครับจริงๆไม่ใช่เฉพาะ ครั้งนี้แต่ว่ามันสะสมมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะเพราะว่าอะไรเพราะผมสั่งของออนไลน์มาค่อนข้างเยอะเป็นประเภทต้นไม้ผลไม้นะแล้วก็ผักนะจะบอกว่าบางคนก็ทำดีบางคนก็ทำไม่ดีแต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผมจะเจอคือพ่อพ่อแม่แม่พี่ป้าน้าอาน้องๆทั้งหลายนะครับที่หาต้นไม้ป่าขายแล้วก็เอามาขายออนไลน์เนี่ยผมจะบอกว่า ถ้าเราไปขุดต้นมาหรือว่าตัดสดมาไม่ว่าจะเป็นไม้ป่าหรือว่าพวกบอนอะโลคาเซียหรือว่าพวกบอนต่างๆที่จะต้องขุดมาอย่างเงี้ยเวลาแพ็คส่งนะครับไอ้ต้นไม้เนี่ย พ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆทั้งหลายนะครับก็แนะนำว่าถ้าไม่เอาดินเก่าติดมาด้วยก็ให้ใช้ขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้วก็ทิ้งไว้จนมันหมาดๆแล้วก็เอามาคุมนะครับหรือนะครับก็ใช้ ทิชชู่ก็ได้อาจจะมีทุกบ้านนะครับถ้าทิชชู่ไม่มีก็หนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับน่าจะมีหรือหนังสือเก่าๆที่ไม่ใช้แล้วนะครับกระดาษอะไรก็ได้บางๆนะครับกระดาษที่เขียนแล้วสมุดลูกที่ เรียนแล้วใช้หมดเล่มแล้วก็เอามาห่อแล้วก็เอาสเปรย์มาพ่นเพื่อมีความชื้นนะแล้วใช้ถุงนะครับมัดนะครับก็คือโคนรากนะโคนรากขึ้นมาห่อหุ้มมันขึ้นมาแล้วก็เอาเชือกเอาหนังยางรัดเพื่อไม่ให้อากาศเข้าแล้วก็แพ็คใส่กล่องแล้วก็ส่งมันจะช่วย save รากของต้นไม้ได้รากเขาจะมีความสดนะครับแล้วเวลาคนที่ซื้อแล้วเขาเอามาปลูกเนี่ยเขาจะได้ ปลูกต้นไม้แล้วรอดนะคือผมมาโดนกับตัวเองมาหลายรอบนะฮะแล้วก็คลิปผมส่วนใหญ่จะเป็นการแก้ปัญหาอย่างที่คนที่ติดตามผมน่าจะเข้าใจนะเวลาผมเจอปัญหาอะไรผมก็จะมาทำคลิปแล้วก็แก้ไขกันไปเงี้ยคือเจอบ่อยเจอจนท้อปีที่แล้วหยุดซื้อต้นไม้ออนไลน์ ก็คือเรื่องนี้เลยคือท้อไปเลยนะครับสำหรับการสั่งต้นไม้ออนไลน์คือที่มาระบายวันนี้จะบอกว่าวันนี้แจ็คพอตนะครับโดนทั้งต้นไม้โดนทั้งผลไม้นะครับที่สั่งมานะฮะโอ้โหสี่แจ็คพอตมันอัดอั้นเลยมาระบายในคลิปนี้นะถ้า พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทั้งหลายนะครับต้องการขายของออนไลน์ทำให้ดีนะครับผมคนหนึ่งถ้าซื้อแล้วได้ดีผมก็จะซื้อซ้ำอีกจะได้มีรายได้กันนะครับยังไงคลิปนี้เนี่ยขอมาระบายจริงๆนะครับไม่ไหวจริงๆโดนบ่อยจนแบบจุกหน้าอกไปหมดแล้ว เงินบางคนเนี่ยมีค่าไม่เท่ากันสำหรับผมแม้ต้นเนี้ยรวมส่งแล้ว200กว่าบาทอย่างเงี้ยคือถ้ามันตายอ่ะเราก็เสียเงินฟรี นะเราไม่ใช่แค่เสียเงินอย่างเดียวนะหนึ่ง ผมจะต้องนะครับเสียเวลาเลยอันดับแรกที่จะต้องมานั่งทำต้นไม้ที่มันอาจจะตาย 2ผมจะต้องใช้นะครับวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างที่เอามาปลูกน้ำยาเร่งรากน้ำยากันเชื้อราปุ๋ยดินนะครับเห็นไหมว่ามันต้องสูญเสียไปนะครับ3นะครับถ้าปลูกไปแล้วมันตายเนี่ย เสียความรู้สึกเสียใจนะครับสิ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทำให้เราอ่ะไม่อยากซื้อต้นไม้ออนไลน์เพราะว่าทุกวันนี้ หลายๆคนเนี่ยเขาก็พูดกันอยู่เสมอว่าโอ้ยขายของออนไลน์เหรอมันหลอกใครจะมาจริงใจ นะขายของออนไลน์ใครจะมาจริงใจถ้าเราไม่ได้เดินไปหยิบซื้อหน้าร้านเองคิดเหรอว่าเราจะได้ของดีๆเนี่ยทุกวันเนี่ยมันเป็นแบบนี้หมดแล้วถ้ายังทำกันแบบนี้นะครับบอกเลยว่าแทนที่พี่ป้าน้าอานะครับคนที่อยากต่างจังหวัดอยากจะขายของออนไลน์มันจะได้มีรายได้เสริมมาช่วยหล่อเลี้ยงครอบครัวนะได้ค่าเทอมค่าบ้านค่ารถนะค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยที่เอามาใช้ภายในบ้านมันก็สูญหายมาลายสิ้นไม่เหลืออะไรเลยนะก็ต้องทำอาชีพที่ทำอย่างเดียวไปมองหาอาชีพเสริมที่จะสร้างรายได้มันก็ แทบว่ามีน้อยหรือทำไปก็ไม่มีคนซื้อ นะค่าน้ำ ค่าไฟเป็นไงขึ้นไหม นะค่าน้ำมันขึ้นไหม ค่าอาหารขึ้นไหมค่าไข่ขึ้นไหมข้าวขึ้นไหมค่าน้ำขึ้นไหมเหล้าขึ้นไหมบุหรี่ขึ้นไหมนะแล้วค่าแรงอ่ะขึ้นหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมคิดอย่างนี้ทำดีได้ดีจะได้ผลตอบรับที่ดีได้ลูกค้าที่ดีๆกลับไปด้วยนะครับคือหนึ่งเลยต้องบอกก่อนว่าผมมาชอบสั่งต้นไม้ที่เป็นไม้ป่าไม้พื้นบ้านของหายากไม่ว่าจะเป็นผลไม้เป็นไม้ประดับอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะจากที่ผมทำคลิปมาหลายๆคลิปเราก็เคยบ่นไปแต่ว่าไม่เคยบ่นจริงจังเลยแต่มารอบเนี้ยเฮ้ย <laughs> วันเนี้ย เจอสี่เด้งคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แหละนะครับผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอระบายแค่นี้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละสวัสดีครับ